สวัสดีค่ะ Atom Thailand in Germany ค่ะ วันนี้ก็แต่งตัวอยู่บ้านแบบสบายๆนะ <laughs> เดี๋ยววันนี้หนูจะมาตัดผักค่ะ ตัดผักบุ้งค่ะ แล้วหนูก็จะไปจัดเมนู ข้าวต้มกุ๊ยค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาตัดผักด้วยกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ตัดผักบุ้งไป ทำผักบุ้งไฟแดงกินกับข้าวต้มกุ๊ยค่ะ ยิ่งตัดเขาก็ยิ่งแตกค่ะ นี่ค่ะ ตัดเพื่อให้เขาแตกหน่อใหม่ค่ะ แตกยอดใหม่ ไม่ใช่แตกหน่อ <laughs> แตกยอดใหม่ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ พอแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าได้เท่าไหร่ นี่ค่ะ ได้มาแล้ว เดี๋ยวต้องเอาไปแช่น้ำไว้ก่อนค่ะ ไปล้างก็แช่น้ำไว้สักพักหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ เอาไปแช่น้ำแล้วก็ค่อยมาจัดเมนู ข้าวต้มกุ๊ย เดี๋ยวไปดูว่า มีเครื่องเคียงอะไรมั่งที่หนูจะกินกับข้าวต้มกุ๊ยกันค่ะ ไปเลยค่ะ ค่ะอันดับแรกก็มาต้มข้าวต้มกันเลยค่ะ หนูทำการล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ล้างน้ำทิ้งไปแล้วค่ะ ทีนี้เราก็มาต้มเลยค่ะ แล้วก็ คอยคนไปเรื่อยๆค่ะ ส่วนผักบุ้งหนูก็แช่น้ำไว้ค่ะ เดี๋ยว ทำข้าวต้มเสร็จเดี๋ยวเราไป ทำอย่างอื่นค่ะ เดี๋ยว เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปทำอย่างอื่นกันค่ะ นี่ค่ะข้าวต้มเราก็ได้แล้วค่ะ สุกแล้ว แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ อยากได้ข้าวแบบไหนแบบเป็นเม็ดๆหรือแบบเละๆก็แล้วแต่เพื่อนๆค่ะ แต่ของหนูเสร็จแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวไปทำอย่างอื่นต่อค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาทอดปลาค่ะ นี่ค่ะ ปลาจิโกะเหรอคะ เรียกปลาจิโกะ คล้ายๆปลาช่อนนะคะ เดี๋ยวเรา ใส่น้ำมัน เดี๋ยวรอน้ำมันเดือดเอามาทอดนะ ค่ะ จากนั้นเราก็มาทอดปลาเลยค่ะ โอ้ย น้ำมันกระเด็น กินค่ะ ข้าวต้มร้อนๆค่ะ นะ แซ่บ นี่ค่ะ ได้แล้วเราก็มาตัก ใส่กระดาษทิชชู่ซับน้ำมันเลยค่ะ น้ำมันนี้ก็ใช้ครั้งเดียวทิ้งเลยค่ะ ไม่เคยเอาไว้ ซับ เดี๋ยวไปทำอย่างอื่นต่อค่ะ ค่ะ จากนั้นก็มาผัดผักบุ้งค่ะ นี่ค่ะ หนูก็จะใส่พริกกับกระเทียม แค่นี้ค่ะ แล้วก็ รสดีค่ะ นี่ค่ะ จากนั้นก็น้ำมันหอยค่ะ ก็ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำตาลนิดนึงค่ะ ต้องเยอะค่ะ เดี๋ยวไปผัดกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันนิดนึงพอค่ะ พอแล้วค่ะ เดี๋ยวรอให้กระทะเดือดแป๊บนึงค่ะ น้ำมันร้อนแป๊บนึงค่ะ ค่ะ มันอาจจะไฟไม่แดงนะคะ <laughs> เดี๋ยวเรามาผัดกันเลยค่ะ ผักก็ปลูกเองค่ะ ไม่ต้องทิ้งไว้นานค่ะ เดี๋ยวหนูก็จะปิดแก๊สแล้วค่ะ พอดีแล้วค่ะ ปิดแก๊สแล้วค่ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวไปทำอย่างอื่นต่อค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็มายำ กุ้งแห้งค่ะ เดี๋ยวเราก็จะ บีบมะนาว ก็น้ำตาลค่ะ พริกซอยค่ะ ใส่นิดเดียวพอค่ะ เพราะว่า แฟนเขาไม่กิน เผ็ดมากค่ะ น้ำปลาค่ะ นี่ค่ะพอเสร็จแล้วเราก็มาใส่กุ้งแห้งเลยค่ะ จากนั้นก็มาใส่นี่ค่ะ พวกต้นหอมผักชีค่ะ หนูลืม เอ้ยไม่ใช่ แฟนเขา ลืมซื้อหัวหอมมาค่ะ ถ้าใครมีหัวหอมก็ ใส่หัวหอมได้ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วเมนู นี้ยำกุ้งค่ะ เดี๋ยวเราทำเมนูต่อไปค่ะ เมนูต่อไปก็เหมือนเดิมค่ะ ใส่ น้ำปลา น้ำตาลนิดนึง ก็มะนาวค่ะ พริก นี่ค่ะ ยำ อะไรนะ ผักกาดดองค่ะ ก็คนให้เข้ากันค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยว <laughs> หนูลืมใส่พวก ต้นหอมค่ะ เดี๋ยวใส่ต้นหอมผักชีค่ะ นี่ค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว ค่ะ คลิปนี้ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันคลิปกินค่ะ บ๊ายบายจ้า